เปิดประตูก้าวสู่เมืองแห่งความสุขที่พิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย แถมยังเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน หลายๆคนที่เคยไปก็คงจะต้องร้องว้าว แล้วก็อยากไปซ้ำ ส่วนใครที่ยังไม่เคยไปบอกเลยว่าต้องไม่พลาดแล้วนะคะ มาค่ะ ถึงเวลาที่เราเนี่ยจะไปสร้างโมเมนต์ด้วยกันแล้วล่ะค่ะ ที่แรกค่ะ เมื่อมาถึงที่พิษณุโลกทั้งที งานนี้ก็ต้องไหว้พระพุทธชินราช ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ที่วัดแห่งนี้เนี่ยนะคะ ยังตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำน่านด้วยล่ะค่ะ พระพุทธชินราช หรือที่เรียกกันว่าหลวงพ่อใหญ่ ได้รับการถวายพระเกียรติคุณยกย่อง ให้เป็นพระพุทธรูปที่สง่างามที่สุดในประเทศไทย อีกหนึ่งวัดที่ใกล้กันมากๆเลยค่ะ เพียงแค่เดินข้ามถนนไป นั่นก็คือที่นี่เลย วัดนางพญา ซึ่งสร้างในสมัยสุโขทัย โดยพระนางพญาเนี่ยนะคะ เป็นที่เลื่องลือถึงความศักดิ์สิทธิ์ และก็มีชื่อเสียงในด้านเมตตามหานิยม เรียกได้ว่าเป็นราชินีแห่งพระเครื่อง ที่เราเนี่ยนะคะ ควรจะต้องไปบูชาสักครั้งค่ะ มาถึงที่เมืองพิษณุโลกทั้งที งานนี้เนี่ยเราก็ต้องเลี้ยวเข้าไปที่นี่เลยค่ะ มหาวิทยาลัยนเรศวร ไปชมพิพิธภัณฑ์ผ้ากันสักหน่อยค่ะ ที่พิพิธภัณฑ์ผ้าแห่งนี้เนี่ยนะคะ นั่นก็คือสิ่งที่สะท้อนความมีเสน่ห์เอกลักษณ์ที่ถ่ายทอดทางภูมิปัญญา โดยไฮไลท์ของที่นี่เลยเนี่ยนะคะ อยู่ที่ห้องที่1ค่ะ ห้องพิพิธภัณฑ์ผ้าจิตรลดา ที่จัดแสดงชุดฉลองพระองค์ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง นอกจากการเดินชมการจัดแสดงผ้าไทยแล้วเนี่ยนะคะ เรายังสามารถทำกิจกรรม DIY ที่นี่ได้ด้วยนะ นี่เลยค่ะ กิจกรรมผ้าตอกดอกไม้ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะ ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเลยละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผ้ามัดย้อม หรือว่าการทำโคมแบบนี้นะ สวยมาก ซึ่งนอกจากพิพิธภัณฑ์ผ้าแห่งนี้แล้วเนี่ยยังมีหอศิลป์มหาวิทยาลัยนเรศวรด้วยละค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยนะคะจะจัดแสดงผลงานศิลป์ที่สุดแสนจะล้ำค่า โดยชั้นหนึ่งเนี่ยนะคะจะเป็นการจัดแสดงภาพในรูปแบบนิทรรศการหมุนเวียนค่ะ ชั้น2เนี่ยนะคะจะเป็นห้องเชิดชูเกียรติศิลปินแห่งชาติ โดยจะนำผลงานเด่นๆของศิลปินแห่งชาติแต่ละท่านเนี่ยนะคะมาไว้ที่นี่ค่ะ ส่วนชั้น4ที่นี่เนี่ยนะคะจะจัดแสดงรูปหล่อองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช แอบบอกเลยนะคะว่าต้องมาไหว้เลยล่ะค่ะ อันนี้ exclusive มากนะจ๊ะ โอ๊ยท้องเริ่มร้องกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ บอกเลยนะว่ามาพิษณุโลกทั้งทีงานนี้ต้องห้ามพลาดค่ะ แวะไปที่นี่เลยไปกินข้าวมันไก่พังกี วันนี้เนี่ยเรามากันที่สาขาชัยานุภาพค่ะข้าวมันไก่อายุกว่า100 ปี สูตรเด็ดเนี่ยก็ต้องยกให้นี่เลย น้ำจิ้มที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะคะ เป็นน้ำจิ้มโบราณ ทานกับไก่บ้านสับเหนียวเหนียวนุ่มๆสดคู่กับต้มจืดมะระผักกาดดอง บอกเลยว่ารสมากค่ะพี่สาวชาวไทย อิ่มท้องแล้วงานนี้เราก็ต้องไปหาความรู้กันต่อที่นี่เลยค่ะ พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวี ที่แห่งนี้เนี่ยนะคะ เก็บรวบรวมของโบราณที่หาชมได้ยากเอาไว้รวมกันเยอะแยะมากมายเลยละค่ะ และที่นี่เนี่ยนะคะ ก็ยังมีประวัติของจ่าสิบเอกดร.ทวีบูรณเขต บุคคลดีเด่นทางวัฒนธรรม สาขาการช่างฝีมือแขนงช่างหล่อ ประจำปี 2526 ซึ่งเป็นผู้จัดสร้างโรงหล่อพระแห่งนี้เอาไว้อีกด้วยละค่ะ ใครเนี่ยนะคะที่อยากชมการหล่อพระแล้วก็ปิดทองพระพลาดไม่ได้เลยละค่ะ เพราะที่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีแห่งนี้เนี่ยนะคะ คือตำนานเลยละค่ะ แต่ละขั้นตอนเนี่ยปราณีตแล้วก็ละเอียดสุดๆเลยค่ะ เอาล่ะ บอกแล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าที่จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยพิเศษแบบสุดๆ ใส่ไข่ไปเลยจ้าออกไปใช้ชีวิตชมเมืองที่แสนพิเศษแห่งนี้ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็มาสร้างโมเมนต์สุดประทับใจให้รางวัลกับชีวิต
โมเมนต์ที่ใช่ สร้างได้ไม่ต้องรอ
พกกระเป๋าผ้าเพื่อลดการใช้พลาสติก จะได้ไม่สร้างภาระให้กับโลกใบนี้นะ Have a good day นะคะทุกคน